วิธีการเชื่อมต่อ LINE OA กับ Fazzy Ai นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเข้าล็อกอินมาที่หลังบ้านของ Fazzy ของคุณก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้คุณกดตรงคำว่า LINE OA ด้านซ้ายมือ แล้วกดตรงคำว่าเพิ่มร้านค้าครับ เขาก็จะมีชุดข้อมูลให้คุณกรอกทั้งหมด สาม ข้อมูลนะครับ ก็จะมี Channel ไอ ดี Channel Secret แล้วก็ Channel Access Token นะครับ วิธีในการหาข้อมูลทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของ LINE OA นั่นก็คือ manager dot line dot biz นะครับ เมื่อคุณเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ คุณก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับผม คุณก็ล็อกอินให้เรียบร้อยสำหรับท่านที่ยังไม่มี LINE OA นะครับ ท่านต้องสมัคร LINE OA ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ท่านที่สมัครแล้วท่านก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อคุณล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเข้าไปอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ พิมพ์ Google เลยก็ได้ครับ พิมพ์คำว่า developer dot line dot biz นะครับ คุณก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับสำหรับ developer dot line dot biz นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ล็อกอินเข้า LINE เช่นกันครับ เมื่อล็อกอินเข้า LINE เรียบร้อยแล้วครับ ให้คุณกดตรงคำว่า Console ด้านขวามือบนครับ กดตรงคำว่า Console ด้านขวามือบนครับ ของคนที่ยังไม่เคยสมัครหรือเคยใช้งานเลย ตรงนี้ก็จะไม่มี provider เลยนะครับ ให้เรากดตรงคำว่า provider แล้วกดตรงคำว่า create ครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อ provider ครับผม อ่าพอตั้งชื่อ provider เสร็จปุ๊บก็กด create ครับ เมื่อจัดการทั้ง สอง จุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับเราสร้าง provider เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เสร็จปั๊บเราก็จะมากดตรงคำว่า create นะครับผมนะฮะทีนี้พอมากด create ปุ๊บเนี่ยระบบมันจะไม่ยอมให้เราทำงานนะครับ เราต้องกลับไปที่ Line Official อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะเปิดการใช้งาน เอ พี ไอ นะครับ เราก็จะกดคำว่าตั้งค่าด้านขวามือบนนะครับ กดตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ให้มาเลือกด้านซ้ายมือตรงหมวดที่เขียนว่า Messaging เอ พี ไอ ครับ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าใช้ Messaging เอ พี ไอ ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี provider ที่เราสร้างเอาไว้ชื่อว่า iEasy Pro แล้วก็กดติ๊กเข้ามา แล้วกดยอมรับครับ เสร็จแล้วกดตกลงเลยครับ ไม่ต้องใส่อะไรครับ กดตกลงครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็จะได้ทั้ง Channel ไอ ดี แล้วก็ Secret ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเปิด เอ พี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาที่หน้าของ Line Developer นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ provider ของเราที่สร้างขึ้นมาใหม่ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ตัว provider ของมันเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับผม เห็นไหมฮะ Channel ไอ ดี ตรงนี้เราก็ copy Channel ไอ ดี ตรงนี้ไปวางนะครับผม copy ไปวางที่ข้อมูลของเรานะครับ copy มาวางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นคำว่า Secret นะครับผม Secret ตรงนี้นะครับผม Channel Secret แล้วก็ Copy มาวางครับผม เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาหาช่องสุดท้ายก็คือตัว Channel Access Token นะครับ ก็จะอยู่ตรง Messaging เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วให้เรามากดตรงคำว่าเนี่ยครับผม Channel Access Token กดตรง Issue ครับ พอกดปั๊บมันก็จะมีโค้ดขึ้นมายาวๆครับ เราก็กด Copy เลยครับ แล้วก็เอากลับไปวางนะครับผม แค่นี้ครับ เราก็กดตรงเพิ่มร้านค้านะครับ ร้านค้าก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ แต่ยังใช้ไม่ได้ครับ เราต้องเข้าไปนะครับ ต้องเข้าไปเปิดการใช้งานของเขาก่อนนะครับ กลับไปที่ Line Developer ครับ กลับไปที่ Line Developer นะครับผมนะฮะ เสร็จแล้วเราจะมาเปิด Webhook นะครับผม เราจะมาเปิด Webhook เพื่อให้เขาสามารถใช้งานได้นะครับ ให้เรากลับมาที่ Developer แล้วเข้ามาตรงช่อง Messaging เอ พี ไอ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำว่า Use Webhook ให้เราติ๊ก Use Webhook ครับ แล้วให้เรากลับไปที่ Line Official ครับ เพื่อไปปิดการตอบกลับนะครับผม เพื่อไปปิดการตอบกลับนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วกดตรงข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับผมนะฮะ แล้วปิดการใช้งานของเขานะครับ เป็นหยุดใช้งานครับ เพื่อให้ เอ ไอ สามารถตอบแทนได้นะครับผม เท่านี้ครับก็จะเป็นการตั้งค่าสำหรับ ไลน์ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมานะครับ ให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลร้านค้านะครับ โดยการที่เราจะต้องติ๊กเข้ามาเพื่อเพิ่มสินค้านะครับผม เราก็จะกรอกข้อมูลสินค้าทั้งหมดนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลสินค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเราก็เซฟ แล้วก็มาเพิ่มข้อมูลร้านค้านะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลร้านค้าให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีร้านค้าโชว์ขึ้นแบบนี้ มีข้อมูลสินค้าอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆแบบนี้นะครับผม เมื่อใส่ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมากดเปิดใช้งาน แต่อันนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กรอกข้อมูลเลยเลย ต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน ถ้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบของ Fazzy ครับ ก็จะสามารถกดเปิดใช้งานได้ ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดครับผม ถ้าจะใช้ก็กดเปิดครับผม เท่านี้ครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อ LINE OA กับระบบ Fazzy เอ ไอ ที่พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ